สภาพสวยๆเลย สภาพคือพร้อมใช้เลยนะครับ รุ่นนี้นะ ถ้าใครเคยใช้ไม่เคยใช้นะครับ ถ้าเป็น ปี แอล ซี ไอ แล้วอ่ะ เวลาเปิดฝากระโปรงนะครับ เห็นปะมันจะไม่มีที่จับนะครับ ที่ดึงเนาะมันจะต้องปลดตัวสวิตช์สองทีนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องฝาใหม่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็น Twin Power Turbo นะครับ เป็น สองพัน ซีซี นะครับ ดีเซล สี่ สูบนะครับ ให้แรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า คู่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะครับ Twin Power Turbo สวยๆเลยนะครับ เนี่ยน็อตทุกอย่างเดิมๆ รถ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สภาพสวย รถมี warranty เหลืออยู่แล้วนะครับ ถือว่ามีอะไรที่ศูนย์เคลมได้เขาเคลมให้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็น warranty สีดำนะ สีดำสวยนะครับ รถไม่มีชนหนักนะครับ คือถ้าคนต้องการหา เอฟ สามสิบ ที่ประหยัดขับดีนะ ผมว่าคันนี้เหมาะนะครับ ไฟท้ายของ เอฟ สามสิบ นะครับ อย่างแรกดูง่ายๆดูตัวนี้ เป็น แอล ซี ไอ แล้วจะเป็นไฟ